หลังจากที่ผมได้เสียตังค์ไปร่วมหมื่นในการล่าตัวไอคอนจากแพ็คไอคอนในรอบที่แล้ว รอบนี้ผมบอกเลยว่า ผมจะล้างแค้น คือผมอยากได้จริงว่ะไอคอนเนี่ยอยากได้ลิวันโดนะแพ็คนี้นะ แพ็คละ หนึ่งพัน บาทนะครับสองแพ็ค สองพัน บาทนะ เดี๋ยวไปเติมตังค์แป๊บนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้ซื้อมาแล้วนะครับสองแพ็คนะฮะนี่ฮะ Supreme ลุ้นไอคอนมาใหม่นะครับจำกัดซื้อแค่สิบแพ็คนะฮะจัดไปครับ รู้สึกว่าแพ็คนี้จะไม่มี Star Point ให้ด้วยนะฮะ อันนี้ได้มาสิบล้านนะครับจากสองแพ็คนะฮะ คือช่วงนี้เนี่ยมันเอาเงินมาให้เราซื้อกันเยอะนะ เออนักเตะมึงยังแพงไม่พอใจมึงอีกเหรอ คือมูลค่าทีมผมนี่จะพันล้านแล้วนะ ถามว่ากูดีใจไหมกูไม่ดีใจเลยนะ คือตัวนักเตะแม่งก็เท่าเดิมอะ <laughs> คือเราจะซื้อนักเตะนี้เราซื้อไม่ได้นะครับ ตัวท็อปๆนี่ราคามึงไปไกลจริงๆนะ คือราคานักเตะคนจะได้ไม่มีปัญญาซื้อใช่ป่ะ พอคนไม่มีปัญญาซื้อมึงก็ต้องเติมเอาใช่ป่ะ ถ้ามึงจะซื้อถูกไหมประมาณนั้นนะ อันนี้คือแผนการตลาดอันโคตรปราดเปรื่องของบริษัทกาลีน่านะฮะ โอ้โห อยากเห็นโฉมหน้าผู้คิดแผนการตลาดนี้เหลือเกินนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสองแพ็คก็คือสามใบนี้นะ เริ่มกันเลยนะฮะ จากแปดสิบสามบวกนะครับผม ดูเลย ใบแรก ไม่ได้เปิดนาน ขอวิ่งมา ให้มันชื่นใจ โอ้โห ไม่วิ่ง แต่เดินก็ยังดี นะฮะ สเปน ใครวะเนี่ย ซี บี เอสปิริกูเอต้า ไปต่อไป คือไอ้แปดสามบวกเนี่ย มันยังไม่ได้ลุ้นนะฮะ คือวิ่งยังยากเลยนะครับ แต่เดินมา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกองหลัง ทิโกซินวา <laughs> เฮ้ยสิบเอ็ดล้านเลยนะ โอ้โห เห็นบราซิลมานี่บอกเลยว่า คือคิดอะคิดไปไกล แต่มันเดินเนี่ย เออ วันนี้ยี่สิบแปด ฟิลิเป้ ก็ต่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เดินนะ ผู้รักษาประตู บราซิล อาริซอนนะ แพงอยู่นะ โอ้อีเดสันนะครับ ล้านเจ็ด ไอ้เหี้ย ตัวแพงก็ไม่มา ตัวมาก็ไม่แพง เดินนะฮะ ที บี ใครวะ ไอ้เหี้ย อ่านว่าอะไรวะเนี่ยกริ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 ช่างมันเถอะ เหี้ย อ่านไม่ออก โอเคใบสุดท้ายครับแปดสิบสามบวก โอ้ไม่มีอะไรได้ลุ้นเลยฮะ มีดาวหกแสน ต่อไปครับ มา อันนี้ได้ลุ้นขึ้นมาหน่อยนะครับแปดสิบห้าบวกนะครับผม เดินทุกใบ จัดไป ขอวิ่ง <laughs> เดินทุกใบเดี๋ยวกูไม่เอาเดินไงเพื่อน กูอยากได้วิ่งอ่ะ เดินมาจังหวะนี้ เออโมร็อกโกใครวะ ยังไม่เห็นโคตรนานเป็นนาทีครับสี่ล้าน ใช่โมร็อกโกปะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูมั่วไปเรื่อยนะครับ มา ไปต่อไป บราซิเลียน แบ็กซ้าย มาเซโล ไม่ใช่ด้วย ฟิลิเป้หลุย ล้านห้า เดินนะเดินทุกใบมันก็เดินจริงๆอ่ะ โอ้โหทีมชาติเลยวะเนี่ย <laughs> ปีกขวามาเลสเหรอ สี่ล้าน ตัวนี้ก็ดีนะตัวนี้ก็ดี ผิวดี เออแต่ว่าไม่ใช้ไง ใช้ตัวอื่น ที บี ครับ อ่าปานิดสองล้านเหลือสองใบสุดท้ายแล้ว แปดห้าบวกมึงก็เดินจัง มึงวิ่งหน่อยก็ได้เพื่อน เดินทุกใบ ชิลีอเล็กซิสซานเชสหนึ่งล้านห้าแสน ช่วงนี้ไม่เห็นลงเล่นเลย <laughs> ซื้อมาโคตรแพงเสียดายตังค์ชิบหาย ทีทีครับผิวดำครับฝรั่งเศสครับเฮ้ยเดอร์ซยี่เหรอ อุมติตี้ไอ้เฮ้ยถ้าเป็นเดอร์ซยี่นะมึง กูเฮอยู่นะ ล้านแปด แม่ง <laughs> นึกว่าเดอร์ซยี่ โอเคหมดไปแล้วสิบสองใบนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับสิบล้านมาใบเดียวเองไหมโอ้โหเหลือแปดแปดบวกนะครับจะช่วยชีวิตเราได้หรือไม่นะครับคืออันนี้ สองพัน บาทนะเว้ยมึงควรให้กูสัก สามสิบสี่สิบ ล้านหน่อยไม่ได้เหรอคือช่วงนี้ราคานักเตะแพงโคตรนะครับแต่ตัวแพงๆมึงไม่มาเลยนะ เออมาสักตัวสองตัวดิเพื่อน เออกูเสียสองพันนะเว้ยกูอยากได้ไอคอนด้วยประเด็น โอ้โหแม่งเดิน แปดแปดบวกยังเดินอิตาลีฮะ กองหลัง คานาบาโร่สิบสี่ล้าน คือถามว่าดีไหมมันก็โอเคแหละนะเออมันก็สิบสิบล้านขึ้นมันก็ยังดีนะมันก็ยังได้แบบได้น้ำได้เนื้อหน่อยนะแต่แบบอยากได้สักสามสิบล้านอ่ะเอ้ยวิ่งจังหวะนี้ได้อยู่นะเบอร์สิบโอ้โหไม่ขึ้นเราดูสิบเก้าล้านนะครับก็โอเคนะครับคือแปดแปดบวกมันก็น่าจะได้เรทราคาประมาณนี้แหละนะ เออไอ้เหี้ย ของแพงอ่ะร้อยล้านสักตัวหนึ่งมา <laughs> ร้อยล้านสักตัว ดี เค อาร์ ป่ะไม่ใช่ด้วยนาบาสครับสี่ล้านแปด เฮ้ยถ้าเป็น ดี เค อาร์ ที วี นะมึงแพงอยู่อ่ะ เฮ้ย ยังไงเฮ้ยเฮ้ยโดโด โดอ้วนยังไงครับ แปดสิบเก้าล้าน สวยไม่สวย โรนัลโดอ้วนครับผม เอส ที stat เก้าสิบเอ็ดนะ เออ เอ็น เอส ดี ก็แพงได้ว่ะ โอ้โหแปดสิบเก้าล้านครับตัวนี้เอาเรื่องโหดจัดอันนี้ผมเพิ่งเปิดได้ใน stream สดจากการ์ดฟรีด้วยนะไอตัวนี้เนี่ยครับ เออผมเพิ่งขายไปตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมไม่ได้โบนะผมขายไปผมยังไม่ได้รับตังค์เลย เปิดได้จากการ์ด stat ประมาณเจ็ดสิบห้าไม่ไม่ก็เจ็ดสิบแปดนี่แหละนะ เออการ์ดฟรีอ่ะกูเปิดได้ไปเนี้ยเออผมบอกเลยนะฮะกูไม่อยากโมนะแต่กูก็นิดนึงแล้วกันนะ <laughs> ตัวแพงมากูดีใจนะฮะโอ้โหแต่อยากได้ไอคอนมากกว่าไอคอนน่าจะจ้างเอ้ยวิ่งอีกใบครับผมจังหวะนี้เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่ใช่ว่ะหลุยส์ฟิโก้ไอ้สัตว์กูนึกว่าคริสเตียโนโรนัลโดไอ้สัตว์ นึกว่าโรนัลโดอีกใบ โอ้โปรตุเกสมาหรือฟิโก้ยี่สิบหกล้านเฮ้ยถ้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะมึง เฮ้ย ไม่เงยโก้มาทำไม ใบสุดท้ายแล้วอ่ะเพื่อน ไม่ได้ตัวดีๆเลยครับเออมันก็ได้อยู่แหละตัวหนึ่งโอ้โหใบสุดท้ายแม่งเดิน เนม่าเหรอ คูตินโญ่ครับก็สองพันนะครับอันนี้สองพันนะ ถามว่าคุ้มไหมมันก็พอได้นะมันได้โดอ้วนมาไง เออมันจะให้ ปี ที ที มาก็ไม่ได้นะอันนี้ค่าเสียหายที่ได้มานะครับ stat สูงสุดเก้าสิบสองนะครับหลุยส์ฟิโก้นะรวมตังค์นิดนึงนะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับรวมหมดนะนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย เนี่ยเห็นปะผมเพิ่งเปิดได้นะครับก็ใช้ได้อยู่นะหมดไป สองพัน ได้มาร้อยกว่าล้านนะครับไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะครับแต่ก็น่าจะดีแหละนะครับไม่น่าเจ๊งหรอกนะครับผมถ้าได้ขนาดนี้นะผมว่าโอกาสเปิดได้น้อยกว่านี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับเพราะว่าผมเปิดได้โดอ้วนตัวละเกือบร้อยล้านเนี่ยเออมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างแจ่มอยู่อะไรเงี้ยนะฮะคลิปนี้ไปละทุกคนเจอกันบาย